แถลงข่าวการจัดงานเทิดพระเกียรติการกุศล Love Song for Mom Charity Concert ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ UNESCO ได้ประกาศยกย่อง สมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นบุคคลสำคัญของโลกในวาระประสูติครบรอบ หนึ่งร้อย ปี มูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานเทิดพระเกียรติการกุศล Love Song for Mom Charity Concert โดยงาน Love Song for Mom Charity Concert นั้นจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมอโนมาแกรนด์กรุงเทพ
จัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้น สาม โรงแรมอโนมา ห้องแกรนด์บอลรูมนะคะ เวลา สิบสาม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ น ค่ะ
เพื่อหารายได้ให้มูลนิธิชีวิตพัฒนานะคะ เพื่อเอาไปใช้ในกิจกรรมเกี่ยวกับผู้สูงอายุค่ะ
แล้วก็เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครบร้อยปี แล้วก็ได้ เอ่อ ยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นส- เอ่อ สตรีของโลกนะคะ
ค่ะ กิจกรรมพิเศษก็คือมีการเดิน อ่า แฟชั่นโชว์ในชุดรักผ้าไทยนะคะ ซึ่งก็ได้รับเชิญจาก อ่า นางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ ที่มีชื่อเสียง แล้วก็มา มาช่วย อ่า งาน Love Song for Mom การกุศลในครั้งนี้นะคะ ก็ได้กล่าวไปแล้วที่มีนัก อ่า ศิลปินที่มีชื่ออย่าง อ่า อ่า เขม เขม เขมนิดนะคะ ค่ะ คุณน้องเพนเค้ก แล้วก็น้องอลิส ค่ะ แล้วก็ยังมีคุณทูลหิรัญยทรัพย์นะคะ แล้วก็มี อ่า ใช่ค่ะ มีจาก อ่า เวทีนางงาม Miss Thailand World Miss Earth ค่ะ Miss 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 Universe Thailand ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับราคาบัตรนะคะ จะมีราคา สามพัน บาท ราคา ห้าพัน บาท แล้วก็สำหรับกิตติมศักดิ์ หรือว่าผู้บริจาค หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ เราก็จะมี เอ่อ ของ ของที่ระลึกนะคะ เข้ารับประทานของที่ระลึกจากองค์ประธานมูลนิธิชีวิตพัฒนานะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนางแบบกิตติมศักดิ์ที่สนใจที่จะมาร่วมสนับสนุนงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก็ฝากทุกท่านนะคะ
สื่อมวลชนทุกท่าน
สื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์งานนะคะ แล้วก็ เอ่อ เชิญผู้ที่สนใจสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธินะคะ ซึ่งเราก็เน้นผู้สูงวัยนะคะ จะได้เข้ามา เอ่อ มีส่วนร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็สนับสนุนซื้อบัตรนะคะ แล้วก็มาเดินแบบกิตติมศักดิ์ได้นะคะ ถ้าบริจาค หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป หรือเป็นนักร้องกิตติมศักดิ์นะคะ ทั้งนี้ใบเสร็จรับเงินนะคะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้ได้นะคะ ค่ะ ก็ขอฝากทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมของมูลนิธิสนับสนุน แล้วก็ถือว่าเป็นการกุศลด้วยนะคะ